ในตอนนี้เราจะมาดูส่วนประกอบ ต่างๆของโปรแกรม Adobe Illustrator ซี เอส กันนะครับ อันที่หนึ่งนะครับก็เหมือนกับโปรแกรมบน Windows ทั่วไปจะประกอบไปด้วยส่วนที่เป็น Title Bar อยู่ทางด้านบนสุดของโปรแกรม ก็จะประกอบไปด้วยส่วนที่เป็นชื่อโปรแกรม ชื่องานที่เรากำลังทำอยู่นะครับ ตัวอย่างนี้ชื่อว่า Good Design เอ ไอ นะครับ นามสกุล เอ ไอ เป็นนามสกุลของโปรแกรม Illustrator นอกจากนั้นยังบอกว่ามีการซูมที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็โหมดสีที่ใช้เป็น อาร์ จี บี แล้วก็ดูในรูปแบบที่เรียกว่า Preview นะครับสำหรับ Illustrator ดูได้ สอง รูปแบบนะครับ เรียกว่า Preview กับ Outline นะครับ ตรงนี้เป็นการ view แบบ Outline Outline ก็คือเป็นลักษณะของเส้น นะครับ ที่เป็นเรียกว่า เอ่อ เป็นเนื้อแท้ของงานเรานะครับ ส่วน View แบบ Preview นะครับ เป็นการใส่สีสัน ใส่เอฟเฟกต์ลงไปในลวดลายหรือว่าเส้นที่เราสร้างขึ้นมาแล้วนะครับ กรณีที่เราทำการ maximize นะครับ หรือว่าขยาย หน้าจอของเอกสารของเราให้เต็ม เรียกว่า full screen นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะปรากฏ เป็นแถบสีน้ำเงินแค่แถบเดียว แต่ถ้าเราทำการไม่ได้ทำการ maximize นะครับ ก็หมายความว่า เราให้เอกสารของเราเนี่ย นะครับ มีขนาดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ อยู่ในหน้าจอนะครับ ก็จะปรากฏว่ามีแถบสีน้ำเงินมากกว่าหนึ่ง นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแต่ละแถบของแต่ละเอกสาร นั้นๆนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น ถ้ามีการ new เอกสารขึ้นมาอีกหนึ่งอัน ก็จะมีอีกหนึ่งแถบ เห็นไหมครับ นี่คือไฟล์ที่ชื่อว่า untitled หนึ่ง นี่คือไฟล์ที่ชื่อว่า good design นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า maximize อยู่นะครับ ชื่อเอกสารก็จะไปอยู่ข้างบน ต่ำลงมาบรรทัดที่สองนะครับ ถัดจาก title bar นะครับ เรียกว่าแถบที่สองแล้วกัน แถบสีเทาทั้งหมดตรงนี้ เอ่อ เป็นสิ่งที่เราเรียกว่า menu bar menu bar ก็จะประกอบไปด้วยคำสั่งต่างๆ ในรูปแบบที่เรียกว่า pull down menu ซึ่งคิดว่าทุกคนคงคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ ใครที่ใช้งาน Windows เป็น มีจุดสังเกตนิดหน่อย ก็คือว่าถ้าคำสั่งใดมีจุดสามจุด จะมี dialog box เกิดขึ้นหลังจากเรียกคำสั่งนั้น ตัวหนังสือที่ตามมาด้านหลังเป็น keyboard shortcut ของคำสั่งนั้นๆ หมายความว่าเราจะเรียกจากเมนูหรือเรียกโดยการคลิกคีย์บอร์ด นะครับ อย่างเช่นคำสั่ง new เป็นต้น จะเรียกจากไฟล์แล้วก็ new หรือว่ากด control แล้วก็ N พร้อมกัน ก็เรียกคำสั่งนั้นได้ ถัดลงมาเป็น เครื่องมือนะครับ ใน Illustrator เรียก แถบตรงนี้นะครับ เรียกว่า Toolbox นะครับ Toolbox ก็คือกล่องเครื่องมือ จะประกอบไปด้วยเครื่องมือทั้งหมดที่เราสามารถเรียกใช้งานได้ใน Illustrator มีจุดน่าสังเกตก็คือว่าเครื่องมือที่มองเห็นนะครับ บางอันยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ เรียกว่า Symbol Sprayer ประกอบไปด้วยเครื่องมือที่ซ่อนอยู่ภายในอีกหลายตัว นะครับ ตัวไหนถูกเรียกใช้ล่าสุดจะโชว์ออกมา สังเกตที่ปุ่มสามเหลี่ยมเล็กๆ ถ้าเรากดค้างไว้จะปรากฏเครื่องมือต่างๆ ที่อยู่ในชุดของเครื่องมืออันนี้ปรากฏออกมานะครับ หรือว่าเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ ก็จะปรากฏออกมาเห็นไหมครับ หรือว่าเครื่องมือตัวหนังสือก็จะปรากฏออกมา ปุ่มสุดท้ายนะครับ ถ้าเราคลิกลงไปเรียกว่า tear off จะเป็นการดึงเครื่องมือให้ออกมาเป็นเมนูในลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นกลุ่มของเครื่องมือมีการแบ่งขีดขั้นเอาไว้เป็นกลุ่มๆนะครับ แล้วก็เราจะมาศึกษากันต่อไป ส่วนทางด้านล่างนะครับ ผมขอกดปุ่มแท็บนะครับ เพื่อทำการปิดเครื่องมือทั้งหมด ทางด้านล่างก็จะมีเปอร์เซ็นต์ในการซูมเอกสารว่าปัจจุบันซูมอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ สังเกตดูนะครับ เป็นตัวเลขเดียวกัน สองตัวนี้ กรณีที่เราอยากต้องการเปลี่ยนแปลงเปอร์เซ็นต์ในการซูม สามารถพิมพ์ตัวตัวเลขลงไปเลยก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภาพก็จะเปลี่ยนนะครับเป็นขนาด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตรงนี้เป็น status ที่ให้เราสามารถแสดงได้นะครับ ว่าเป็น current tool หรือว่าเครื่องมือปัจจุบัน แสดงเวลาแสดงจำนวนของการ undo หรือว่า color profile ปัจจุบันผมเลือกเป็น current tool เพราะฉะนั้นตัวปัจจุบันก็แสดงว่าเราเรียกใช้ type tool หรือว่าตัวหนังสืออยู่นั่นเองนะครับ กดแท็บอีกทีนะครับ เพื่อให้เครื่องมือกลับมาอีกอันนึงนะครับที่นอกจากเครื่องมือหรือว่า Toolbox จะมีสิ่งที่ Illustrator เรียกว่า Palette นะครับ Palette P A L L A T E นะครับ จะประกอบไปด้วย Palette จำนวน ยี่สิบ Palette ได้นะครับ ในการใช้งาน Illustrator คำสั่ง Windows นะครับ จะทำการโชว์หรือเปิดหรือปิด Palette ต่างๆ ได้ ยกตัวอย่างเช่น Palette ที่ชื่อว่า Align นะครับ ถ้าเราสั่งเปิดโปรแกรมก็จะเปิด Palette ที่ชื่อว่า Align ขึ้นมา แต่ใน Palette Align อาจจะถูกกรุ๊ปไว้กับ Palette อื่นๆ ทำให้ Palette ถูกเปิดขึ้นมา สาม อันได้แก่ Transform Align แล้วก็ Pathfinder Palette จะเป็นคล้ายๆกับคำสั่งที่สะดวกในการใช้งานนะครับ โดยมีการแสดงเป็นลักษณะของกราฟิกเป็นหลัก ยกตัวอย่างเช่นการเลือกสีเป็นต้นนะครับ เราสามารถเลือกสีลงไปนะครับ บนตัวหนังสือหรือว่ารูปภาพที่เราทำการสร้างเอาไว้ โดยการคลิกลงไปในสีที่เราต้องการ ซึ่งตรงนี้ง่ายกว่าที่จะใช้เมนูนะครับ หรือว่าคำสั่งนะครับ ถ้าเรามีคำสั่งเป็นเมนูบอกว่า color แล้วไปเลือกสีก็จะช้ามาก ตัวนี้สามารถทำได้เป็นลักษณะของ interactive หรือว่าเป็นกราฟิก เพราะฉะนั้นนอกจากเครื่องมือที่เราต้องรู้ palette ทั้งหมดเราก็ต้องศึกษานะครับ เพื่อที่จะทำให้เราสามารถใช้งาน Illustrator ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนประกอบพื้นฐานนะครับสำหรับตัวโปรแกรม Illustrator